สวัสดีครับ พบกับมาสเตอร์นครินทร์ปั้นเจริญนะครับ วันนี้เจอกันในเรื่องของ pronouns นะครับ pronouns นะ pronouns คือคำสรรพนามนะครับ หรือคำที่ใช้เรียกแทนคำนามนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ปากกาหนึ่งแท่งนะครับ เราเรียกแทนปากกาอันนี้ว่ามันนะครับ หรือปากกาหลายแท่งนะครับ ปากกาหลายแท่งเราจะเรียกว่าอะไร พวกมันนะครับ พวกมัน รถหนึ่งคันมันนะครับ ผู้ชายหนึ่งคนใครก็ได้ เราจะใช้คำว่า he นะครับ หรือเขานะครับ เป็นสรรพนาม ผู้หญิงหนึ่งคนเราใช้ she หรือหล่อนนะครับ เป็นสรรพนามนะครับ ทุกคนเรียกแทนตัวเองว่า I นะครับ นี่ก็คำสรรพนาม เรียกแทนคนที่เราคุยด้วยว่า you นะครับ นั่นก็คือสรรพนามเหมือนกันนะครับ สรรพนามนะครับ pronouns ที่นักเรียนควรทราบนะครับ มีอยู่ สอง ตัวหลักๆนะครับ หนึ่ง. Subject pronoun นะครับ subject pronoun คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะครับ เช่น They are students พวกเขาเป็นนักเรียนนะครับ they ในที่นี้นะครับใช้เรียกแทนนักเรียนหลายคนนะครับ สอง. He is a doctor เขาเป็นหมอนะครับ he ในที่นี้นะครับใช้เรียกแทนผู้ชาย หนึ่ง คนนะครับผม ต่อไปนะครับ สอง. Object pronouns object pronoun คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนะครับ เป็นผู้ถูกกระทำในประโยคนั้นๆนะครับ ข้อ หนึ่ง นะครับ Jane saw me yesterday นะครับ เจนเจอฉันเมื่อวานนี้นะครับ มีฉันเป็นคนโดนเจนเจอนะครับ ก็ถือว่าเป็นกรรมนะครับ me ในที่นี้ใช้เรียกแทนตัวผู้พูดนะครับ Teachers teach us นะครับ ครูสอนหนังสือพวกเรา Teachers เป็นคนสอนเราถูกสอนเราเป็นกรรมนะครับ พวกเรา us นะครับ us ในที่นี้ใช้แทนเรียกแทนกลุ่มคนที่ถูกคุณครูสอนนะครับ รวมถึงตัวผู้พูดด้วยนะครับ ถึงจะเป็นพวกเรานะ ต่อไปนะครับนะครับ ตารางนี้คือตารางนะครับเทียบ subject pronoun ตัวไหนใช้กับ object pronoun ตัวไหนนะครับ เรียงเลย I you we they he she it นะครับ I ใช้คู่กับ me นะครับ แปลว่าฉันเหมือนเดิมนะครับ แต่แค่หน้าที่ต่างกันนะครับ I เป็นประธานของประโยคนะครับ me เป็นกรรม you นะครับจะใช้ you เหมือนเดิมนะครับ ทั้งประธานและกรรม we เมื่อเป็นประธานแปลว่าพวกเรานะครับ us เมื่อเป็นกรรมนะครับ they แปลว่าพวกเขาใช้เมื่อเป็นประธาน them แปลว่าพวกเขาเหมือนกันนะครับ ใช้เมื่อเป็นกรรมนะครับ he แปลว่าเขาหรือผู้ชายหนึ่งคนนะครับ เมื่อเป็นกรรมใช้ him she หล่อนนะครับ เป็นประธานใช้ she นะครับ ผู้หญิงหนึ่งคน เป็นกรรมใช้ her นะครับ it มันนะครับ สิ่งของหนึ่งสิ่งหรือสัตว์หนึ่งตัวนะครับ ใช้ it นะครับ เมื่อเป็นกรรมก็ยังเป็น it อยู่นะครับ เรามาดูตัวอย่างการใช้ subject กับ object pronoun นะครับ For example, I know John, he is a doctor นะครับ I know John ฉันรู้จัก John he is a doctor นะครับ ในที่นี้ทำหน้าที่เป็นประธานนะครับ ใช้ he ผู้ชายหนึ่งคนนะครับ Robert and I go to school together. We are friends นะครับ Robert and I สองคนนะครับ มี I อยู่ในนั้น มีเราอยู่ในนั้นด้วยต้องเป็นพวกพวกเรานะครับ We are friends นะครับ Those cats are my pets นะครับ แมวพวกนั้นน่ะเป็นสัตว์เลี้ยงของฉันนะครับ I love them นะครับ แมวหลายตัวนะครับ แมวหนึ่งตัวอาจจะใช้มันได้นะครับ เมื่อแมวหลายตัวต้องเป็นพวกมันแล้วนะครับ ต้องเป็น them นะครับ เมื่อมีหน้าที่เป็นกรรมนะครับอ่ะตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ Nisha learns to play violin. Now she can play it นะครับ Nisha ผู้หญิงหนึ่งคนนะครับ ใช้ she เป็นประธานนะครับ She can play it. It ในที่นี้หมายถึง violin นะครับ violin หนึ่งตัวนะครับหล่อนเล่นมันได้นะครับผม ต่อไป Min sees colorful butterflies. They are very beautiful นะครับ Min sees colorful butterflies นะครับ Min เจอหรือเห็นนะครับผีเสื้อนะครับหลากสีเลยนะครับ มีหลายตัวด้วยนะครับ ต้องเป็นพวกมันนะครับ They are very beautiful นะครับ ต่อไป Jane has three dogs. They are so cute and she loves them นะครับ Jane มีหมา สาม ตัวนะครับ พวกมันนะ คราวนี้เป็นประธานใช้ they นะครับ They are so cute and she she ในที่นี้หมายถึง Jane นะครับ เป็นประธาน loves them them ในที่นี้ก็หมายถึงน้องหมาแต่ไม่ใช้ they แล้วเพราะเป็นกรรมถูกเจนรักนะครับ ก็เลยเป็น them นะอ่ะต่อมานะครับ ลองทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า อันนี้นะครับมาสเตอร์แนะนำให้น้องๆนะครับ หรือนักเรียนนะครับ pause คลิปไว้ก่อนนะครับ pause คลิปไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเฉลยกันนะครับ ลองทำก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเฉลยกันนะครับอ่าข้อหนึ่ง Today is Jesse and Julie's birthday, so I buy a gift for blank นะครับ ข้อ สอง Where is John? Blank is supposed to be here now นะครับ Philip and Eric are twins. Blank look the same นะครับ โอเค จะเฉลยแล้วนะ pause คลิปนะครับ ทำก่อนนะครับ อย่าแอบดูนะครับผม สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ เฉลยครับ ข้อ หนึ่ง นะครับ Today is Jesse and Julie's birthday, so I buy a gift for them นะครับ เป็นวันเกิดของเจสซี่กับจูลี่นะครับ เราซื้อของขวัญนะครับ ฉันซื้อของขวัญให้พวกเขานะครับ พวกเขาเป็นคนรับของขวัญเป็นกรรมใช้ them นะครับ ข้อ สอง Where is John? He is supposed to be here now นะครับ จอห์นอยู่ที่ไหน เขานะครับ น่าจะต้องมาถึงได้แล้วนะครับผม ต่อไป Philip and Eric นะครับสองคนไม่มีเราอยู่ในนั้นนะครับ ต้องใช้ they นะครับ พวกเขานะครับ look the same โอ้ดูเหมือนกันไปหมดเลยนะครับผม หน้าตาเหมือนกันเลยนะ โอเคนะครับ หวังว่าวันนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนที่เรียนเรื่อง pronouns อยู่นะครับ วันนี้นะครับมาสไอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ